ยิบยืมภาพประรยน์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่นวันนี้เรามาพบกับคุณสายันบิ๊กโจกอีกหนึ่งครั้งแล้วครับที่บริษัทไลค์คอมดีมาอัดอัดรายการนะครับและวันนี้เขาไม่ธรรมดาลเลยครับเขามาวันนี้เขาไม่ได้มาในฐานะขขงตลงกอย่างเดียวใช่ใชได้ข่าวว่าเป็นนักร้องด้วยวน,นี่มีร้องมีนะครับวันนี้เสร็จจากงานนี้แล้วต้องไปร้องเพลงที่ร้านอาหารอีกหนึ่งที่นะครับห้าที่หที่ห,ทห้าที่เลย คุณจะไปทันนะ ija, เ,รเหรอฮะไครรับงานไงเลยตรงเวลาใครรับงานให้คุณไว้ใครรับงานให้รับงานเองไปรับเองง่ายมีคนโทรศัพท์มาหาคุณผมก็รับงานเลยก็รับงานไม่ไมคิดจ่ายงานนีเ่เบ,หหบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรมาหางานคุณคุณเบอร์อะไรครับเบอร์โทรเบอร์อะไรครับจะจะก็คุณคุณกดเองนะฮะกดเลยฮะกดเบอร์ผมจะได้มีงานจะได้โดนจะได้รับโทรศัพท์ครับอ่าจะได้จะได้เรียกเขาได้เขามีงานกดเลยครับเบอร์อะไรกดไปเลยครับอ่านี่นะครับ เพราะคนเวลาดวงดีนี่บอกเลยว่านะไม่ใช่ตลกอย่างเดียวสภาพร้องเพลงได้ก็มีคนหางานเขานะฮะถือว่าเขาโชคดีมากนี่มีสี่เหลี่ยมด้วยนะฮะเบอร์โทรคุณ <c oughs> มีดอกจันด้วย <c oughs> มึงเติมเงินโทรศัพท์หรือเปล่าเนี่ยโทรหาใครคือพี่ชายอ่าโอเคครับเด<จ>ี๋ยวก่อนนะอ่าปึ๊บเรียบร้อยอ่าอีกทีนึงอ่าพอครับอ่าพออ,อันนี้ครับท่านผู้ชมครับเบอร์เขาด้วยเบอร์นี้นะฮะใครโทรไปได้เลยนะฮะโทรไปได้เลย นะฮะแต่ว่าไปติดที่ใครไม่รู้นะเอาเป็นว่าผมดีใจที่คุณมีการเพิ่มแะโทรหาใครก็ได้คุณเขียนพิจ๊กก็ได้ฮะเจอเขาอย่างแน่นอนเขียนพิจ๊กผมใส่ยันได้ได้จ้าจะคิดว่าอะวังเขียนพิจ๊กผมใส่ยันไม่ได้ร้องเพลงอย่างเดียวแล้วทำหน้าตาได้หลายอย่างด้วยพี่เขียนพี่จ่ายพี่สายันพี่จ่ายโอเค เขาแต่พี่คุยอันนี้คุยได้เลยอ่ะนี่เนาะท่านผู้ชมครับไม่ได้ไม่ได้ร้องเพลงอย่างเดียวทำหน้าตาได้ด้วยนี่ยหัวเขาหัวหมดหายไม่หายวางีางน้ไม่หายทำหน้าตาหล่อปุ๊บนี่ฮะตาหล่อฮะทหน้าลิงปุ๊บทำหน้าหมาปุ๊บหน้าหน้าตลกปหน้าตลกหน้าตลกเี่คือกพ่ควาสามารถนหน้านะฮะนี่คือคนที่เก่งมากน

ยุงไหอ้าวยุงพวจอะไรตบไหมเชื่อตบไหมเหรอเกี่ยวดูครับยังไม่ไม่เกี่ยวอ่ามจากคดูครับอ่ามาดูครับดูครับดูหน้าครับากนมจากคนอกู่อกกูดดูดหงเียสองสามอือูก็ิิใจด้วยเยอันนี้นี่เนี่ยนานานหูไปทางนีู้ทางนี้เดหันเออหนึ่ง สองสามสี่ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยแต่คุณแม่นคี้ถือว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวของคุณน้องเพลไดหมเพลที่ไปร้องตามงานทั่วไปเพลงอะไรที่ไปร้องเพลงอะไรรับงานตรงมาไก่จ๋าไ่ไก่จ๋าไปไหนตาลองนวดไก่จ๋าไก่ว่าเสียเสียใครมันเหมือนเสียงคนแต่ใครชายเจ้า ไมเก่งรู้จักออสไหมเอออันนี้ซูไปได้รู้จักคุณออสไม่เพาะปากดีไหมครับไม่ให่ไม่เพาะเขาไม่เพาะหรือคุณไม่เพาะคุณร้องเองได้หมดคุณร้องได้หมดแต่เขาร้องเลงไม่เพาะไม่ให่ออสปากดีกับนี้เปิลอะไรเปิ้ลปากปากมาอสปากดีไม่เอาอ่ะอันออสปากดีเปิ้ลปากสวยกูไม่เพาะอันออสปากดีฟังเปิลปากฟัง ชื่ออะไรชื่ออะไร<า>ชื่ออะไรปากอะไรไม่ใช่ปฏเออดกับปฏิเลือกเพาะเราเป็นไม่เพราะ <int> เราเพราะวากว่ามากกว่านี้อชูพยมันต้องถอนตัดแต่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 ตัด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 